คือเอาง่ายๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ไปใส่เติมอะไรมากครับ วันนี้ผมจะพาลงไปเล่นนะครับ ในโหมด สี่สี่ จัดอันดับนะครับ เอ๊ะ หรือจะเล่นในโหมดโหมดจัดอันดับดีนะ แต่เท่าที่ผมคิดว่าดีสุดนะครับ คือเอาง่ายๆนะครับ โหมด สี่สี่ นะครับ ผมไม่อยากจะรู้เลยนะครับว่า ผมจะเล่นได้ชนะหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้ไปสายเติมนะครับผม ผมก็เป็นแค่คนที่เข้ามาใหม่นะครับ จริงๆนะครับ ผมชื่อไอซ์นะครับ ไอซ์สิบสี่ดีครับ ใครอยากมาตามหาได้นะครับ ผมก็จะแต่งตัวตามที่ผมแต่งตลอดไปนะครับ ถ้ารองเท้าไม่หมดอายุนะครับ ผมได้รองเท้าแจกฟรี อืม เพื่อนผมก็มีตามนี้นะครับ อู้เพื่อนผมเยอะเหลือเกิน คนนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่เพื่อนแท้ครับ อุ๊ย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 ทุกคนเห็นแฟน ผมไม่ใช่ โอเคครับ ผมจะเริ่มเล่นนะครับ ผมต้องการที่จะให้มันได้นะครับ ผมไม่เคยคิดนะครับว่า ผมจะต้องมาเล่นอะไรแบบนี้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในเกมนะครับ ผมไม่ได้เปิดไมค์นะครับ เดี๋ยวเขาจะรู้นะครับว่าผมต้องถ่ายคลิป เฮ้ย ทุกคน ผมอยากรู้จังว่าฝั่งจะเป็นยังไง เรากดดูพร้อมกันเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง อู้ แรงเหมือนผมเลย ทั้งทีมด้วย เราก็ต้องเล่นให้มันดีๆนะครับ ไม่ต้องมีคำหยาบเนาะ ผมจะไม่พูดคำหยาบนะครับ วันนี้ผมไม่พูดคำหยาบ ครับครับ ระวังครับ ผมว่านะครับ มากันเยอะเชียร์นะครับ ผมว่ามันต้องมีตัวขึ้นมานะครับ นั่นไงผมว่าแล้วทุกคน มันกำลังขึ้นมานะครับ แล้วก็ เลยแล้วก็ยิงสำเร็จนะครับ แล้วเราก็ต้องซ้ำศพกันนะครับ ผมอาจจะเป็นเหมือนที่ผมผมอาจจะไม่ได้รู้เรื่องนะครับ เกี่ยวกับเกมพวกนี้ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นมานานแล้ว แต่ผมจะพยายามนะครับ พยายามเล่นให้ดีๆ ขออนุญาตลงมาชุบเพื่อนนะครับ
ขอบคุณนะ
ผมสงสารเพื่อน ทุกคนครับ เรียบร้อยครับแตกหนึ่ง ให้เพื่อนเก็บนะครับวันนี้ผมใจดี ใช่โอ้ ผมอาจจะไม่ได้พูดมากนะครับ ก็ เอาไว้ ให้มันดีๆนะครับ ทุกคนผมจะเลือกปืนนี้นะครับปืน เอ็ม พี ห้า นะครับ ก็จะอัพเป็นเวลหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกม Free Fire นะครับเกม Free Fire เนี่ยอาจจะมีคนด่าเยอะนะครับก็ขอให้ทุกคนระวังตัวด้วยนะครับถ้าเขาด่าอะไรเนี่ยอย่าไปตอบโต้ครับ แค่โหวตเขาอย่างเดียวว่าเขาเจตนาโดยเกมไม่ก็ เอ่อประมาณแบบ โหวตตามที่เราตามเอ่อพอ รับได้นะครับ ผมไม่ค่อยชอบนะครับในการที่คนอื่นมาด่าผมนะครับ ผมหวังว่ารอบนี้ที่ผมลงคลิปไปเนี่ยจะไม่มีคนมาด่าผมนะครับ ผมไม่ชอบเลยที่ มีคนคอยมาด่าผมตลอดเวลานะครับทุกคน เหมือนจะมีตัวลงไปแล้วนะครับผมยังไม่ค่อยสนใจนะครับผมขอปั๊มยาก่อน
กิล cooldown อยู่
ตอนนี้นะครับเหมือนมีตัวนะครับ เรียบร้อย ทุกคนผมต้องมาดูตลอดนะครับไปตรงพวกแบบ แต้มนะครับเพราะว่าผมจะได้รู้ไงว่าผมจะยิงได้กี่ตัวนะครับ ผมผมอยากทำให้ทุกคนสบายใจนะครับไม่ต้องมาด่าผมนะ จะด่าใครนะครับมันไปด่าไกลๆนะ ผมไม่ได้ด่าทุกคนนะครับ ขอให้มีคนมาดูนะครับว่า ผมทำได้เท่าไหร่แล้ว ผมต้องการนะครับผมต้องการยอดวิว เฮ้ยพี่ผมจะได้ภูมิใจนะครับว่า ผมเนี่ยทำได้แล้ว นะครับว่าผมมีประสบการณ์ในการเล่นเกมนะครับ คือผมมีช่องเก่านะครับที่ยอดวิวโคตรเยอะเลยทุกคนแต่ว่า ผมอะ ยอดวิวอะได้หายตัวไปแล้ว เอ่อทุกคนมันอยู่บนบ้านใช่ไหมครับเนี่ย ผมต้องการที่จะตามเพื่อนนะครับผมไม่ได้แบบจะไปรังแกเพื่อนหรือยังไงนะครับ ผมอยากไปช่วยเพื่อน ทุกคนเพื่อนผมตายแล้ว ขออนุญาตมาเก็บของนะครับ ผมจะต้องระวังตัวเป็นพิเศษเลยนะครับในบนเนี้ย ตรงเนี้ย อู้ใครจะมาเอานะ sniper ผมเล่น sniper ไม่เป็นนะครับทุกคนอย่าด่าผมนะ เอ่อทุกคน ผมคิดว่านะครับ ผมอ่ะน่าจะเป็น พอประมาณเป็นยูทูบเบอร์ได้แล้วนะครับทุกคน อุ้ยทุกคนทุกคน เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาช่วยหน่อยครับ เยี่ยมเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับเนี่ย เพื่อนผมเนี่ยเก่งสุดๆไปเลย ทุกคนผมไม่รู้แล้วว่าผมจะเปลี่ยนเป็นปืนไหนอ่ะ ผมนะครับก็เคยคิดนะครับว่าอยากจะลงคลิปแบบอื่นๆไม่ใช่ Free Fire นะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยจะมีเกมมากมายนะครับ ก็จะมีพวก Roblox นะครับกับ Free Fire นี่แหละที่ทำให้ผมลงคลิปได้อันหนึ่งมันก็จะลงไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ามัน lag ๆนิดนึง ผมอาจจะแต่งตัวกากนะครับ ไม่ค่อยมี skin ปืนแบบเหมือนแบบพวก YouTube คนที่เก่งแบบยูทูบเบอร์อย่างนั้นนะครับผม ผมไม่เคยเติมเกมนะครับ ผมไม่เคยคิดที่จะอยากเติมเกมนะครับ นอกจากตอนโตเนาะ ผมไม่ได้ห่วงของนะครับ ผมแค่ต้องการจะเก็บเฉยๆ ต้องป้องกันก่อน อุ้ยทุกคน เบอร์ตีช่วยหน่อย เนี่ยนะครับ เช่นแบบพวกคนที่มันยืนนิ่งๆนะครับ ทุกคนอย่าไปไว้ใจนะครับว่ามันเนี่ย เอ่อทำอะไรสักอย่างนะครับ ทุกคนแค่โหวตไปเลยว่า เอ ที เค นะครับ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าไงอ่ะทุกคน มันยืนนิ่งนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยหัวร้อน ถูกไหมทุกคน ใครๆนะครับ ก็ต้องด่าถูกไหมล่ะ แต่ผมอะพยายามที่จะไม่ด่าเขานะครับ ผมไม่เคยเปิดไมค์นะ แต่ผมขออนุญาตโหวตเขานะครับ คุณเบอร์สี่ ผม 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 ไม่ได้นี่นะครับ เขา เอ ที เค จริงๆครับ คือถ้าผมโดนลดคะแนนเองเนี่ย ผมไม่รู้นะครับว่า เออ เขาจะมาด่าผมอีกหรือเปล่า เพราะเขาทำกระทำผิดจริงๆนะครับ ผมไม่คิดนะครับว่าแบบเรา จะต้องมีอะไรนะครับ เพราะว่าการที่เรานะครับเล่นเกมนะครับ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีนะทุกคน มันไม่ได้ดีอ่ะ มันไม่ได้ดีอย่างที่ทุกคนคิดอะครับ อ้าวทุกคน ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรมากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นไรหรอกครับ อ่า อู้ทุกคนผมไม่ได้ลงนะ ผมยังไม่ได้แตะอะไรเลย อืม โอเคครับ ก็มันมีการแจ้งเตือนแล้วนะครับ ว่าผมไม่ได้กระทำผิดเนาะ เขาทำกระทำผิดเองนะครับ ผมก็ถูกต้องนะครับ เขาก็ไม่มีการลดคะแนนผมนะครับ ไม่มั่นใจนะครับ ผมว่านะครับ วันนี้นะครับ ก็อาจจะถึงสิบนาที นะครับ
อยู่รวมกันไว้
แต่ผมว่าอาจจะ ยี่สิบเอ้ย ทุกคน ถ้าผมเล่นเกมนี้ชนะใช่ไหม ผมก็จะปิดคลิปทันทีนะครับ ก็ไม่เชิงว่าปิดคลิปทันทีหรอกครับ ผมอยากเก็บตกคนนี้มานานแล้วอะ ผมนะครับ จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับ จะไม่ทำให้ทุกคนด่าผมอีกเนาะ เพราะคลิปเก่าผมอะทุกคนด่าผมไม่เลิกเลยครับทุกคน ทุกคน สวยแล้วไงครับ ผมไม่อยากจะรู้เลยนะครับเนี่ยว่าผมจะต้องแพ้ ทุกคนครับ ถ้าผมแพ้ผมขอโทษทุกคนนะครับ ที่ทำให้ทุกคนแบบหัวร้อนนะครับ แต่ว่าผมสัญญาเลยนะครับ ว่าผมจะไม่แพ้อะ ถ้าผมแพ้ผมยอมนะครับ ทุกคน ให้ทุกคนแบนผมสักกี่รอบกี่ครั้ง ผมสัญญา ผมจะไม่พูดคำหยาบต่อหน้าทุกคนอย่างแน่นอนครับ ใครอยากขอคลิปในเกม Roblox ก็ขอได้นะครับ ผมอนุญาตครับ ใครขอคลิปในเกม Free Fire นะครับ กดหนึ่งครับ ใครขอคลิปในเกม Roblox กดสองนะครับ ผมว่านะครับ เกม Free Fire ที่ผมลงทุกวันเนี่ย มันน่าจะมีค่ามากครับ อุ๊ยทุกคน ทุกคน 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 ผมตายแน่เลยว่ะ อุ๊ย ผมไม่ได้พูดคำหยาบนะครับ
ขอบคุณนะ
ทุกคนผมปวดเจ็บมาก ผมเจ็บมาก คนคนนี้นะครับ เขา เขาเก่งเกินไปนะครับ วิทุกคนผมไปฝั่งนี้ อ่า ไอวอลผม ไม่นะ ทุกคนผมจะจอยวอลนะครับ ทำให้ทุกคนไม่ผิดหวัง เฮ้ยทุกคนเขาหายไปแล้ว เยี่ยมเลยเพื่อนจัดการมัน เย้ทุกคนชนะแล้ว ผมบอกแล้วครับว่าผมจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ทุกคนผมขอไม่รับนะครับผมขอไม่รับใครเลยนะแต่ตอนนี้ผมรับเพื่อนนะครับก็ใครอยากมาเป็นเพื่อนผมก็ได้นะครับอย่างทุกคนผมได้อีกแล้วนี่ทุกคนเดี๋ยวผมไปดูไอ้นี่ก่อน เอ้า อ๋อ โอเคทุกคน แล้วความดีของผมล่ะผมต้องไปดูนะครับว่าคะแนนความดีของผมเนี่ยเท่าไหร่นะครับ คะแนนความดีหนึ่งร้อยว้าวทุกคน ผมดีใจมากเลย ผมไปดูที่ภารกิจนะครับผม อะไรอย่างนี้หรอก ใครอยากเป็นเพื่อนผมนะคะผมขอ ดีใจมากเลยทุกคน ผมนะครับผมก็จะชอบมาสุ่มของพวกนี้นะครับถึงแม้ผมจะสุ่มไปร้อยๆครั้งก็เถอะ ทุกคน มันจะครบร้อยครั้งแล้วอะ เรียบร้อยครับร้อยครั้งจบแล้ว แค่นี้ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ สำหรับในวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ ผมขออวยพรนะครับถ้าใครเข้ามาดูคลิปผมน่ะผมขออวยพรเลยนะครับว่าทุกคนต้องมีร่างกายแข็งแรงแน่เลย และก็สำหรับคลิปในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับขอบคุณมากครับ